วันนี้เดินทางมารับรถ H1 พี่สอบถามหน่อยคันนี้เห็นช่องทางรู้จักสามเหลี่ยมออโต้เราจากช่องทางไหนครับ
อันนี้จากผ่าน Facebook ค่ะซื้อมาจาก Facebook ค่ะ
ผ่าน Facebook ดูในเพจมานะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากวันแรกที่มาดูรถทำไมถึงตัดสินใจซื้อคันนี้ครับผม
ใช่ค่ะ พี่บริการดีมากเลยค่ะพี่น่ารักมาก
บริการดีมากโอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าบีบกันก่อนนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่น่ารักมาก
เป็น ไฟแนนซ์ยากไหม
ไม่ยากค่ะ2 วันก็ได้แล้วค่ะ
2 วันได้อันนี้ใช้ชื่อคุณลุงเนาะคุณลุงทำอาชีพ
ใช่ค่ะ คุณลุงเป็น นักพันการโรงค่ะประมาณนั้น
เป็นนักการภารโรงนะครับซื้อคนเดียว
ค่ะใช่ค่ะซื้อคนเดียวไม่มีค่ะไม่มีคนค้ำ
มีคนค้ำไหมครับ ไม่มีคนค้ำซื้อ H1 คนเดียว <laughs> ไม่มีคนค้ำนะครับผมก็ต้องสามเหลี่ยมออโต้นั้นพี่ฝากถึงแฟนๆเพจหน่อยครับผมถ้าอยากได้รถมีแนะนำไหม
อ่า ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเพจ Facebook สามเหลี่ยมออโต้ได้นะคะพี่เขาบริการดีมากเลยค่ะน่ารักมากๆ
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากครับผมครับผมใครที่สนใจรถสวยๆนะครับก็ติดต่อทศได้ที่เบอร์ 094-916-4764 ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ